สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคน <laughs> ดีทำไมอ่ะ วันนี้จะทำเมนูแกงอ่อมบวบเหลื่ยมนะครับทุกคนใส่มะเขือนะมะเขือเปราะเนี่ย ใส่หมูด้วยนะครับ นี่คือบวบเหลื่ยมนะครับทุกคน มะเขือเปราะ หมูหั่นเป็นชิ้นเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วทุกคน เอาใบมะกรูดใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับทุกคน ตะไคร้ด้วยนะครับ ข่าตะไคร้ด้วยนะครับทุกคน น้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูเลยนะครับ น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้า อร่อยที่น้ำปลาร้านี่แหละทุกคน พริกป่นนะครับทุกคน ข้าวคั่วนะครับ ผมปรุงรสนิดหน่อยนะทุกคน รสดีนะครับ รสดีเยอะหน่อยนะทุกคนเพราะว่าหม้อใหญ่นะครับ น้ำปลานะครับ มะเขือเปราะนะครับตามมาด้วยมะเขือเปราะนะทุกคน บดเหลี่ยมนะครับที่หั่นเตรียมมาไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ผักที่จะใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะมันจะมีผักชีลาวนะทุกคน ใบแมงลักนะครับ ใบชะพูนะครับ เราจะมี3อย่างนะ ชีลาวแมงลักชะพูนะครับทุกคน ทุกอย่างมันจะสุกแล้วนะ
ทุกอย่างสุกแล้วนะครับทุกคนเราจะใส่ผักแล้วนะคะเนี่ย
หมูสุกมะเขือสุกบวบเหลื่ยมสุก เราก็จะเตรียมตัว ผักใส่เลยนะคะขั้นตอนสุดท้ายนั้นเนี่ย พอผัดใส่แล้วก็ เป็นที่อันเรียบร้อยนะครับทุกคน กดลงข้างล่างนะ ให้ผักมันสุกทั่วถึงนะทุกคน นี่แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ แกงบวบเหลื่ยมใส่มะเขือใส่หมู กลิ่นหอม ทำง่ายๆเนี่ยทุกคนเมนู นี่แค่นี้ก็ตักใส่ถ้วยตักใส่ชาม แล้วก็เอาไปรับประทานนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน